สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวเปลูกอีสานเด้อครับ บ่เห็นหน้าเห็นตากันเลยนี่ ฮีดีหลาย มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาหลกข้าว เอ้ย มันบ่แม่นหลกข้าว มาหลกหญ้าในนาข้าว แล้วก็มาเบิ่งบักแตงนำนะครับ สิมาหว่านปุ๋ยนำ แล้วก็สิมาอัปเดตว่าต้นใหญ่ไป ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเด้อครับ แล้วก็สิอัปเดตว่าฝนตกแน่แล้วน้ำโหงบ่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเด้อครับ ไปครับ นี่สิเป็นบรรยากาศเนาะพี่น้อง ฝนตกสองมื้ออยู่แต่ว่าน้ำบ่โหงครับนี่ นี่ แต่ก็ดีๆ พี่น้องนี่ ก็บ่ทันได้หนาปานใดเนาะ นี่ นี่ครับ เบิ่งข้าว ให้พี่น้องเบิ่งข้าว พุ้นครับ เป็นหน่วยแล้วเด้พี่น้อง นี่ครับหน่วยเพิ่น แต่ว่านกหลายพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยแล้ว ผมก็สิหาไอ้เฟียงมาปกหน่วยไว้เด้พี่น้อง พุ้นน่ะหน่วย แตกหน่วยแล้ว ย้านนกมาลักกินหมด อันนี้สิเป็นแตงโมนะครับ อันนี้เป็นแตงโม เขาเอิ้นอีหยัง กินนารีติ หมู่กลมๆ เขาเอิ้นกินนารีบ่ครับ กับหมู่หน่วยลี่ลี่กับอันกินนารีนั่นแหละครับ อันหนึ่งเป็นจินตหรา พี่น้องเบิ่งนำก่อนครับนี่ พี่ครับ งามเด้พี่น้อง พุ้นครับ ผมปลูกไว้พุ้นแม่นหมดเด้พุ้น ปลูกไว้ข้างนาพี่น้อง ข้างคันแทนาเลยครับนี่ บักแตงโมมีหมดพี่น้อง กำลังงาม กำลังออกดอกนี่ครับ เพิ่นกำลังเป็นหน่วยเด้ ให้พี่น้องเบิ่งนำก่อน ความภาคภูมิใจเด้อครับ นี่เป็นหน่วยแล้ว พี่น้องครับ อันนี้สิเป็นข้าวโพด เดี๋ยวบ่าวเปให้เบิ่งข้าวโพดที่ปลูกไว้ล่ะครับ ก็มีสองรุ่นพี่น้อง รุ่นแรกก็ใหญ่เติบแล้ว อันนี้เป็นรุ่นสองเด้นี่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งข้าวโพด บ่ทันงามปานใดเด้อพี่น้อง <laughs> มือใหม่ เพิ่งหัดถ่าย หัดปลูก นี่ต้นกล้วยที่ผมปลูกไว้ตอนโน้นกำลังงามแล้วครับนี่ อันนี้สิเป็นข้าวโพด อันนี้รุ่นแรกๆเด้อพี่น้อง ที่หนอนเจาะมื้อวานนี่มาฉีดยาแล้ว บ่อยากใส่สารเคมีดอก แต่มันบ่ไหว นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็น ปลูกดอกไม้ประดับไปนำ หลานสาวมาปลูกพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็หัวหอม ต้นหอมเด้นี่ ปลูกสลับกันไปเลยครับนี่ ฟังทางพี่กันพุ้น เขาปลูกดอกไม้ เขาบอกว่าปลูกประดับไปเนี่ยพะนะ นี่ครับ อันนี้เป็นดอกคุณนายตื่นสายนี่ ปลูกไปพี่น้อง อันนี้สิเป็น บักแตงจริงนะครับ เอาไว้บวชพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นนั่นออกดอกแล้วเด้ นี่ เพิ่นออกดอกแล้วครับ พุ้น เท้าเคลียร์ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วพี่น้อง นี่ครับ ฝั่งทางนี้ก็ดอกเหลืองแล้วพี่น้อง พุ้น ดอกหลายแล้ว แต่ว่าหั่นคือบ่ทันเห็นหน่วยบ่ เห็นแต่ดอก พุ้นครับ แม่นหมดทางพุ้น พุ้นครับ พี่น้องเบิ่งนำก่อน อันนี้ผมปลูกไว้ในนาข้าวเด้อพี่น้องนี่ พี่ครับ มีบักแตงโม บักแตงจริง เท้าเคลียร์ไปหมดแล้วพี่น้อง พุ้น ผมเอาฝุ่นใส่แล้วครับ ฝุ่นขี้หมูพุ้นพี่น้อง ฝุ่นขี้หมู พุ้นครับ พุ้น ปลูกหมดพี่น้อง พุ้น ต้นกล้วย ต้นหยังผมปลูกหมดพุ้น ฝั่งทางนี้ก็มี ปลูก พี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวเป้เฮ็ดค้างอันบักน้ำ พากันเฮ็ดค้างบักน้ำครับพี่น้อง นี่บักน้ำมันยาวแล้ว ก็เลยพากันเฮ็ดค้าง นี่ครับ ค้างบักน้ำ ค้างบักอึ นี่บักอึก็เริ่มงามครับพี่น้องนี่ มันแตกยอดแล้ว พุ้น ก็เลยมาเฮ็ดค้างให้เขา พุ้นครับ พากันฝังกับพี่ชายกับคุณแม่ <laughs> พุ้นคุณแม่ เฒ่าๆ แล้วก็อยากเฮ็ดนำ พี่น้องอย่าว่าใช้งานคนแก่เด้อ พุ้นครับ <laughs> เสียหญ้าอยู่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน อ้าว คุณยาย ลุงอึ่ง เรียบร้อย
ตะแคร่นี่นะ อุตส่าห์
ลักแมวมาแต่หน้าบ้านก็อยู่หั่นล่ะ มีสองหลักอยู่ มันต้องสิได้หาไม้เป็นลาวมานำตั๊ว ได้ใส่เนาะ ลาวๆ นี่ มันแม่นอัดแน่บ่แน่ มันก็บ่มีคนเอาปล่อยงัวคือยามแล้งดอก ยามแล้งมันจั่งปล่อยไกลไป
เฮาปลูกบักถั่วผสมบักถั่วแล้งไปเลยบ่
อันบักถั่วพุ่มเนี่ยมันจะปลูกไปจั่งใดวะ
บ่ บักถั่วแล้งกับบ่ลงนี่มันกันไปบ่
บ่ มันสิได้ไปปลูกข้างถนนนำหำ ข้างถนนนั่น แม่ต้องสิได้ไปขุดอีก
บ่ อยู่นี่ดินมันงามหมดเลย
มันงามอยู่ มันสิแน่นกันนะ มันถึงบักถั่วหมู่นี่ ก็ปลูกนำแน่นล่ะ ปลูกริมมันนั่นล่ะ
ตาย ข้อยก็เหยียบบักแตงซ้ำ โอ๊ย บ่เห็น
แต่ซองเดียวนี่ก็ได้หลายขุมอยู่เด้นี่
ก็สมัยพมสมัยแม่ตะกี้เพิ่นก็พาปลูกสิว่าแม่นติพวกพ่อใหญ่
โอ้ก็ปลูกไปจั่งซั้นล่ะก็ปลูกขุดปลูก
เพิ่นก็ได้กินอยู่ว่าแม่นติ
ไปนำจั่งซั้นล่ะมันก็พอได้อยากได้กินอยู่ก็ปลูก นำโพนนำหยังนำนี่นำนั่นนำคือกันนั่นล่ะ
แต่หน้าโคกตะกี้ก็ปลูกแต่อยู่โพดว่าแม่นติแม่
เออก็ปลูกนำโพนนำนั่นน่ะยังว่าอยากไปปลูกอัน อยู่โพนนาโคกนำแหน่ซั้นดอก
แม่ปอนเลาปลูกหยังแหน่บุ
โอ้ยมันแห้งมันปลูกบ่ได้ดอกนั่น ผู้สารก็บ่เป็นตาปลูก ไปปลูกหยังก็บ่ได้กินดอก ไปเอาบักถั่วพุ่มไปปลูกฟังแต่มันออกก็สิได้แหน่อยู่ดอกทางเลาะกองไม้ อันหมู่นั้นมันปลูกบ่ได้ดอกมันดินแห้ง ดินสร้างแนวนี้มันบ่ดีเนาะ มันเป็นดินเหลืองๆขาวๆแหมดินคือน้ำกินนี่แหม บักถั่วพุ่มก็เอาปลูกนำมันมันจักหน่อยก็ได้ อันนี้มันเป็นบักถั่วข้างใช่ไหมยาวๆ
ทั่วข้างทั่วภูมิ
อันนี้ข้างอันนี้บักข้างอะไรนี่หน่วยยาวอาดลาด สิขุดปลูกนี่จักหน่อยนี่ล่ะ ขุดปลูกมันบ่เบิดก็สิเอายางมัดไว้ บักถั่วพุ่มปลูกนำมันนั่นมันได้อยู่ ขุดปลูกลาหลักนี่มันจักหน่อย ปลูกนำใจๆนะมันจั่งสิงามดินดำดี
หยอดใส่ก็สิเกิดอยู่ติ
มีแต่ดินดำๆเด้ล่ะแต่เสียหญ้ากองเกึมกึมไว้ยามฝนมามันก็เน่าเบิ่งมันมีฝุ่นในเปียง โอ้ เสียงนกขักติ ที่มันหมดค่ะ
เบิ่งฮอยหนูมันมาเจาะ
ต้องว่ายาซื้อมันเป็นไหนมันบ่
ฟ้าดูเบิ่งบักแตงเกิดหลายอยู่ตัวนี้นะ แตงโมที่บักแตงสิ
จังซี่ก็บ่ขุดขุมไปเลย
โอ้ยบ่ทันฮู้ที่แรกบ่ฮู้ว่าสิ
พวกนี้
มันเหมิดก่อน
พวกนี้สิได้ดำเอาเด้ รอนี่มันงามเลย
กาเพิ่นเดียว
สิได้ดำ โอ้ย โอ้ย เอาเขาสิเสียม นี่สิเอาเสียมตรงนั้นไปออกใส่บ่ ลงเก่า นี่ล่ะเอาชิ้นมาหยอด
ขุดอันเป็นหลุมเป็นหลุมหยอด บ่ต้องเฮ็ดเป็นหนาม มันขี้คร้าน
เอามันหมดเลย เป็นไงล่ะ กดเลย หมดเลย
ปลูกหม่องดำๆ นี่มันงาม
นี่แหละ มื้อนี้ก็แม่เสียไว้นี่ แต่อันนั้นดีๆ เลย เอ้ย มื้อนี้ก็ต้องเสียออกเบิดเลย เขียวๆ เขาเขียวมึง เสียออกเบิด ให้มันเบิดก่อน มันแล้วก่อน งามกะดอกกะเดี้ยแม่นี่แม่ บ่ว่าฉีดยาสิเอิ้นหมู่เพิ่นมาเอาอยู่ งามคักโพด
แตกก่ออยู่เด้อ ว่าบ่แตก
ว่าน่ะ หญ้าแม่ งามคักงามแน่ โอ้ย สิซ้ำหยังมาบุบัดนี้ ปลูกหยังนี่บ่ น้ำดอกเขาก็ได้ สอนเอา สิว่ามือบายมันก็บ่คือมือสั่นออก อีงัวสองตัวพุ้นตั๊ว สิว่า มันดิ้นอุ้ยปุ้ยเนาะ ฝนตกส่ำนี้ก็พอเสียหญ้าดีนี่ตั๊ว เสียมันก็บ่เข้า เพราะมันได้ตายมันดอก ว่ามันดำดีเอาของเขา ถามถ้าสร้างดาวเบิ่งอยู่มัน เลาสิออกได้บ่ หมู่นี่ก็บ่ได้ฉีดตัวแม่นบ่นี่
ฉีดหมด
เสียดายหญ้าเนาะ คืองัวสองตัว ฮะ
ต้องบอกข้างตัวนี้บอกเมื่อต้นไม้
ฉีดยาไปทั้ง
บ่
เสียดายหญ้าหลายแม่น ปาดนี่ ฉันบอกว่าฉีดยาอีงัวสองตัวพุ่นเด่น
เดี๋ยวจื่อข่อยปานอาบน้ำมัน เหี่ยแตกเหี่ยแตน
ฝังหน่อย ฝังคืนก็ดี คืนกับซุมื้อ
เขาฝังมาสิลุง
เออ ก็ฝังมานี่แหละ
ให้มันขึ้นมาสิ
มื้อละมานี่ มื้อละขึ้นนำกันบัดนี้
มันขึ้น
อยู่พวกนั้นก็มี
มันจังสิบ่ได้หกแหม
นี่แหละเนาะ เออ มันบ่
นี่เขาฝังไปจังซี่
มันก็ปากันหมดเลย หกเลย ฝัง
หมองมันสิหกเถียงนามันสิ
บ่ ฝังมาต้นๆ เลย ออกพรรษาแล้วก็ปลูก
ปลูกหยังเลยบ่ ผมบ่ได้เงินเด้ มื้อนี้ข้อยออกมา บอกทั่วข้อยปลูกบ่ได้เงิน
ต้นบักม่วงซั่นน่ะ
บักม่วงดอก
บ่
ของมันเป็นปี
กลางพรรษามันเป็นหน่วยสิ
ยันบ่เป็นหน่วย คือปลูกกล้วยล่ะ เขาค่าพรรษามันบ่เป็นดี
หน่อย เป็นอะไรก็ยังว่าฉีดอยู่ ฉีดยาอะไรก็ซ้ำกัน
เสียหมู่นี่ให้มันแปลนซั่นเด้
เขาบ่ได้ขาดมานำ
เอาเสียมใส่ไปหน้า เป็นดำ
ก็เสียดายหญ้าเด้เนาะ มันบ่ว่าฉีดยา ให้เตรียมไปงัวเขากิน กินก็หก มันก็มีแต่ฝุ่นเนาะหมู่นี่แหม แม่มาเสียหญ้าไว้ปีกายกองทอภูเขานี่ตัวนี้
เป็นหลุมครับ อันนี้ก็มันเนาะ
เออเอาต่อกันนี่แหละ
สิต้องสิรวม เอาตัวขึ้นมา
ถ้าคนเราพวกนั้นขึ้นมานี่ก็อวยกลับขึ้นไปเสียแล้ว กันซาบ่อวยอ่ะเอ้ย ไปทัวเด้ จะสอดไว้ใต้นี้ละ นั่นก็ได้ เสียงก็สอดไว้ใต้เที่ยงหน้านี่ล่ะ ดวงอัน ดวงอยู่ฝากอันนั้นก็ขันเอามาใส่ก็สิเข้าอยู่เด้ ดวงอยู่อันฝากอันนั้น ดวงเฮาซื้อเสียหญ้าอ้อย เอามาใส่ ก็สิเข้าอยู่ แม่ขนไว้แล้วอยู่ดวงนั้นก็ได้ ทางจังสิก็สิได้เสียออกจากเขาเลย ถ้าทางนั้นไปโลกมันหันก็หลาย ว่างยามนั้นหมดแดงหลาย ไม่ได้เอายามาหดหัวมันอยู่
อันลูกเบิ่งมันบักแตงกิน ที่ข่อยว่านไว้
ก็นั่นแหล้ว ก็นั่นแหล้ว
คุณบักแตงโม
ไปยังไงไป
ขึ้นได้อยู่ติ จังได
ก็ไปน้ำมันละ ไปน้ำน้ำน้ำดินน่ะน้ำฟ้าเขา อันดำๆมันสิกวดลงให้นางเปียงนี่เอาแตงใส่บางเปียง สิคอยบ่
เออขึ้นนี่เล่นบ่
โอ้ยเสียดายหญ้าเด้เนาะนี่นะคันบ่ว่าฉีดยา
อันนี้ก็ขึ้นนี่แล้วให้มันแล่นขึ้นนี่อันนี้ก็ให้มันแล่นมาขึ้นนี่
เออ เออ
เห็นบ่
จังว่าอันมีตุ่มน้อยๆจังแม่กำมาจ้าทางเลือดออก
ไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวนี้กันอยู่แล้วนี่คุณ เอาสุดนี้นะ
เสียบขึ้น
ข่อยใส่ปุ๋ยมื้อวานนี่
สิเสียให้มันแปลนเลย ไว้ตกแค่หน้ามันนี่ก็สิเสียให้มันแปลนเบิด
เออดินงามมันบ่งามเลยเนาะบักอึ ดินดำปื้อๆอยู่
เฮามาเศร้าเสียหญ้าเน่าอยู่นี่เต็มอยู่ได้แต่เกียทุกปี พี่กายได้แม่บ่ได้เฮ็ดข้าวบางหำไข่นี่บ่ได้เฮ็ดซื่อๆเด้ คันแม่น่ะมาเสียถิ่มไว้เพิ่นมาตัดเอาอยู่แต่ว่ามันบ่เบิดเงา
มาหำแล้วมาตัดดอก
คันเฮาเสียกองไว้จังซี่มันดี
หมู่บ้านเราบ่กล้ามาตัดเราถามข่อยอยู่อันเฮ็ดหยังก็เราฉีดยาโพลีดอนดอก
<laughs>
แม่มันเจาอันนี่มันจ่ออันยอดซั่นดอก
เพิ่นก็ตัดตัวมันก็ขึ้น
แล้วมาตัดน้ำพ่นแต่เรามาตัดทุกปี
ขึ้นมาตัดเอา เสียออกให้มันแปลนแม่ว่าซั่นน่ะหมู่นี้ก็สิเสีย
เราแซวอยู่ว่า โอ้ยทางเหนียวแล้วมันติงหญ้าให้งัวปีนี้ซั่นนะ โบ้ยบ่ได้เด้อซั่นดอกทางหมดแล้วซั่นดอก ใส่ปุ๋ยแล้วก็สิงามตัวบัดนี้ โอ้โห หัวขึ้น
โอ้ย มันใส่ฝุ่นมันก็งามเหมือนลูกมาหาใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นมันก็งามอยู่คือเก่า
บ่ ฝุ่นต้องเป็นฝุ่นขี้ปุ๋ย เอิ้น
เออ ก็ฝุ่นขี้หมูนี่ล่ะ บ่อึดบ่อยากเนาะ แกงเก่งๆ เนาะ แล้วมันแปลงอะไร ฝุ่นดีตัว ฝุ่นดีมันก็งามตัวหญ้า มันมาสิอยู่ ส่ำนั้นก็อยู่ดอก ส่ำนั้นก็อยู่ดอก
เมียกับพักก็อื่น
นั่นล่ะ มื้อนั้นแม่สิเสียออก
ข่อยบ่ได้เฮ็ดปานนั้นเด้ เมียข่อยก็หยุดเด้อข่อย
คนบ่เคยเฮ็ดมันก็เมื่อย
โอ้ย ข่อยเฮ็ดแรกๆ ข่อยเซาหาที่ตาย
ก็นั่นแหละ
เมีย แต่ซุมื้อนี้ก็เฮ็ดแหน่ หยุดแหน่ บ่ได้
คนบ่เคยเฮ็ดมันเมื่อย
โคตรโซ่ อยู่กรุงเทพฯ บ่ได้เฮ็ดจังซี่เทื่อ
มันบ่ได้เฮ็ดมันเมื่อย
มันจังซี่ก็โสตายกันเองก็ได้
บ่เฮ็ดมัน คนบ่เคยได้เฮ็ด ว่าหมู่แม่มันเฮ็ดอยู่เรื่อยอยู่ มันบ่อันนั้น มันก็สับหมู่นี่ออก มันเปลี่ยน โอ้ย ไปลวงหญ้าเขาคายแขนบัดนี้
ข่อยก็คายนี่แม่ล้างน้ำนี่นี่ ลุงสิขุดนี่แม่นบ่ ให้มันขึ้นนี่แม่นบ่
เออ มันซื้อหามันกายขึ้น
เอากายสั้นขึ้น เออ
สั้นข้างขึ้น เพราะมันไต่ขึ้นไปสิ
เออ
นี่มาแล้วคนละเดือก
เอาอัน
เดี๋ยวนี้ใหม่นี่
ขุดลักไว้น้อยๆ เพราะมันไต่ขึ้นนี่แหม
บ่ให้ขุด ขุดซ้ำนี่แหละ
เออ
มาเสียบเพราะมันบ่ลงเวลาลง
เออ เสียบเพราะมันบ่ลง
เพราะมันบ่ลงนะ เสียบเพราะมันเงยขึ้นไป
ป้าเป็นตะปูหยังดีแถวข้างล่างนี่ไหม
ดี